เตรียมพบประสบการณ์ใหม่กับ Youpik สองจุดศูนย์ ปรากฏการณ์การอัปเดตแอปพลิเคชันอย่างเต็มรูปแบบ กับเวอร์ชันที่ได้รับการพัฒนาจากโครงการ อี ดับเบิลยู ที พี ภายใต้บริษัทอาลีบาบา พร้อมเปิดตัวหน้าแอปพลิเคชันรูปแบบใหม่ ที่จะเติมเต็มประสบการณ์การช็อปและแชร์ของคุณมากยิ่งขึ้น ซึ่งตอบโจทย์ทั้งนักช็อปฉลาดเลือก พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ และอินฟลูเอนเซอร์ที่ต้องการสร้างรายได้ด้วยการเป็นสมาชิก Youpikker อีกทั้งการร่วมมือระหว่างร้านค้าและแบรนด์ดังมากมาย ที่จะมามอบโปรโมชั่นพิเศษและตัวเลือกสินค้า ให้คุณได้ช็อปและแชร์มากขึ้น มีการพัฒนาระบบการจ่ายค่าคอมมิชชั่นที่ดียิ่งขึ้น รวมถึงระบบการติดตามสินค้าที่เสถียรมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีกิจกรรมทางการตลาดให้ผู้ใช้งานสนุกไปกับแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สตรีมร่วมกับแบรนด์ดัง และการโปรโมทร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียมากมาย Youpik พร้อมจะพัฒนาแอปให้เติบโตยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราไม่ใช่แค่แอปช้อปปิ้ง แต่ยังเป็นแพลตฟอร์มที่สนับสนุนการบอกต่อสิ่งดีๆ สร้างรายได้และสร้างอาชีพยุคใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ยิ่งช็อป ยิ่งแชร์ ยิ่งได้ Youpik จะไม่หยุดพัฒนา พร้อมเดินหน้ามุ่งสู่การเป็น Social Commerce แพลตฟอร์มอันดับหนึ่งของไทย เพื่อประสบการณ์การช็อปและแชร์ที่ดียิ่งขึ้นของผู้ใช้งานทุกคน
Welcome to Youpik.
Youpik พร้อมอัปเดตและดาวน์โหลดได้ สิบห้า กรกฎาคมนี้เป็นต้นไป